วันดีคืนดีก็อยากมีวันที่สดใส วันที่กูนั้นได้ยิ้มวันที่กูยังตลกไหว ความหมายของความสุขมันอยู่ในตำราบทไหนพอตอนนี้กูยังนั่งซึมพร้อมกับน้ำตาที่หยดไหล ไม่มีคำว่าความสุขในหัวกูสักนิด มีแต่สิ่งที่ว่างเปล่าที่ตัวกูไม่อยากจะคิด ต้องเจอกับคำคนที่ทนฟังระยะประชิดสรุปความสุขมันอยู่ไหนกูสงสัยมาทั้งชีวิต บางคนที่เข้ามาจะหลอกลวงหรือจริงใจ กูเลยตัดบทก่อนที่ความรู้สึกจะยิงใหญ่คำพูดที่อยากบอกอยู่ในคำคมที่อิงไปสุดท้ายกูมีแต่ความฝันหัวพิงผนังหลังพิงไม่ความสุขที่กูคิดคือการที่กูเป็นแรปเปอร์แต่ความจริงมันทรหดกูต้องโดนด่าว่าแอคเวอร์การที่กูเป็นตัวเองมันผิดหรือว่าพวกแก๊งสเตอร์บางทีชีวิตของกูแท้ๆมึงเสือกรู้ดีเป็นแฮกเกอร์ก็มีแค่เพื่อนกูที่กูยังคงสนุกดีจริงใจให้กันไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดซีนไม่มีมาเสแสร้งหรือแกล้งทำเป็นสะดุดีเพราะเพื่อนกูนี้ไม่เคยลืมกูเพราะอยู่ด้วยกันก็สุดตีนการเรียนของกูก็ดีไม่เคยมีงานที่หมักหมมมีแต่คำชมเชยความเก่งความดีที่สะสมแต่กว่าที่กูจะเก่งกูก็นั่งท้อไปนานวันเพราะการเรียนแม่งโคตรจะหนักจนกูต้องเครียดตามๆกันกูอยากมีกำลังใจมันในเวลาที่เศร้าบ้างเพราะตอนกูได้อยู่คนเดียวไม่เคยมีใครมาเข้าข้างกูต้องอดทนตลอดเวลามีเรื่องที่เครียดจัดจนบางทีกูก็ทนไม่ไหวทำไมโลกนี้แม่งเหี้ยสัสปัญหาที่เคยเจอกูผ่านมาด้วยตัวคนเดียวบางทีก็อยากอยู่ในสังคมเลยต้องทำตัวให้กลมเกลียวมันทำให้กูได้เจอนิสัยของคนที่ชอบกระทำคือทุกทุกคนมีดีและร้ายนิสัยที่สองที่ซ่อนประจำชีวิตเคยมีความรักแต่ก็ไม่เคยสมหวังกับใครความผิดพลาดที่เคยได้พลั้งกูจะไม่มองหันหลังกลับไปการเข้าใจใครสักคนใช้ความรู้สึกผสมกับใจสุดท้ายไม่มีใครรักกูจริงเหลือเพียงไว้แค่ตัวกูกับไมค์อายุกูก็ยังน้อยแต่ต้องมาเจอปัญหาต่างๆชีวิตกูต้องจริงจังไม่ยอมให้ใครมาถามผ่านๆกูอยู่กับความมืดมิดทั้งที่กูอยากมีแสงสว่างสุดท้ายตัวกูก็แค่มนุษย์ที่อยู่บนโลกที่แสนประหลาด Yeah.